และนี่คือ เครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีฉายาว่าเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า และยังคงครองเวหามายาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ บอกเลยว่าถ้าเครื่องบินรบคือสัตว์นักล่า Bห้าสิบสอง ก็คือไดโนเสาร์พันธุ์ดุที่ยังคงบินได้จนถึงทุกวันนี้ครับ เพราะนี่คือ B ห้าสิบสอง Stratofortress ป้อมปราการบินที่ทิ้งระเบิดได้หนักพอๆกับหิมะถล่มทั้งลูกครับ Bห้าสิบสอง ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง โอ้โห ยุคเอลวิส เพรสลีย์ยังร้องเพลงอยู่เลยครับ หน้าที่หลักของมันคือ ทิ้งระเบิดระยะไกล ข้ามทวีปได้โดยไม่ต้องหยุดพัก บินได้ไกลกว่า หมื่นสี่พัน กิโลเมตร และถ้ามีการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ก็แทบจะบินรอบโลกได้เลยครับ จุดเด่นอีกอย่างคือ มันสามารถแบกอาวุธได้มากกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลกรัม หรือถ้าเทียบง่ายๆก็คือ หนักกว่ารถบัสทั้งคันครับ ถึงรูปร่างจะดูเก่าๆ ยาวๆ เหมือนปีกค้างคาวรุ่น Big Size แต่เรื่องประสิทธิภาพนี่ไม่เป็นสองรองใครเลยครับ ยิ่งไปกว่านั้น Bห้าสิบสอง ยังถูกปรับปรุงอยู่เรื่อยๆ จนกองทัพอเมริกาบอกว่ามันจะประจำการยาวไปถึงปี สองพันห้าสิบ เลยครับ นั่นเท่ากับว่าจากเครื่องบินของยุคสงครามเย็น กลายเป็นเครื่องบินที่อยู่ยาวจนทันเห็น iPhone รุ่นที่ ห้าสิบ ก็ยังไม่เลิกบินครับ